ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะแล้วก็วันนี้นะคะจอสจะมาเห่อเสื้อผ้าเอ่อจะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋านะคะที่จอสช้อปปิ้งออนไลน์ในช่วงนี้นะคะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยจริงๆจอสจะต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเอ่อคลิปที่จอสได้รับสปอนเซอร์ก็คือทางแบรนด์เนี่ยเขาส่งมาให้จอสนะคะแต่ว่าของที่จอสจะมาเห่อในวันนี้นะคะก็จะเป็นของที่จอสเลือกด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีเสื้อผ้าบางตัวนะที่จอสอาจจะใส่ไปแล้วเพื่อนๆถ้าเกิดว่าคนไหนที่ตาม Instagram หรือว่า Facebook เนี่ยอาจจะเห็นจอใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปนะคะเสื้อตัวนี้ที่จอใส่อยู่ก็เป็นของ Topshop นะคะแล้วก็วันนี้ทาลิปอ่ะเดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่นอนอ่าเป็นลิปจุ่ม matte ตัวใหม่ของ Wet n Wild นะคะชื่อว่าสี Nudist Peach โอเคค่ะสำหรับร้านแรกนะคะเป็นของ AliExpress นะคะซึ่งเอ่อสามตัวนี้จอสซื้อเองนะคะเพราะว่าจอสเคยเอ่อเปิดถุงช็อปไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากดูเปิดถุงช็อปจาก AliExpress ก็คือสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเดิมไว้ได้เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับตัวแรกเนี่ยเป็นเปิดไหล่ ทาดาอ่าก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะคือจริงๆจอจะบอกว่าจอดูในรูปอะมันสวยคือมันแบบมันดูดีแต่ว่าจริงๆแล้วพอมาดูของจริงจอไม่ค่อยชอบ material เท่าไหร่คือแบบเนื้อผ้ามันเป็นผ้าแบบ มันดูถูกๆอะแต่ว่าเอ่อสำหรับการ cutting อะไรอย่างเงี้ยจอรู้สึกว่าโอเคเลยนะคะตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ราวๆ สามสี่ร้อยก็ไม่ได้แพงมากนะคะเดี๋ยวจอจะใส่ให้ทุกคนดูด้วยซึ่งจริงๆเอาตรงๆนะจอว่าพอใส่ออกมาแล้วเนี่ยก็คือดูดีเลยนะคะก็ดูสวยเลยแต่ว่าไม่ชอบเพียงอย่างเดียวก็คือตรงเนื้อผ้าค่ะตัวต่อไปนะคะก็ยังอยู่ที่เสื้อเปิดไหล่คือจอเป็นบ้าคือเหมือนกับว่าช่วงไหนที่ชอบซื้อแบบสไตล์ไหนก็จะซื้อสไตล์นั้นแบบเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลายลายทางเขาเรียกว่าลายอะไรอะเออเป็นลายแบบนี้สั้นลายแล้วก็สีฟ้าคือช่วงนี้เนี่ยเออเสื้อผ้าแบบนี้กำลังมาแรงแล้วก็ฮิตมากๆเลยนะคะจอคิดว่าเดี๋ยวอันนี้จออาจจะใส่ไปเที่ยวทะเลนะจ๊ะก็สวยดีนะคะราคาก็พอๆกันค่ะไม่ได้แพงมากคือจออาจจะจำราคาได้ไม่แม่นนะคะแต่ว่า น่าจะอยู่ที่ราวๆสามถึงสี่ร้อยนะจ๊ะก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีมันเป็นเปิดไหล่แล้วก็ข้างในเนี่ย ตรงนี้นะคะอ่ะลองดู มันจะมีแบบเป็นสีขาวๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะคล้ายๆแบบเออเป็นยางเออมันเหมือนเป็นยางซึ่งมันจะทำให้แบบเกาะอยู่กับเนื้อของเราทำให้แบบมันไม่หลุดนั่นเองนะคะอันนี้เป็นข้อดีคือจอชอบมากแล้วก็ชอบ detail ตรงแขนค่ะเพราะว่าตรงแขนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบทำออกมาเป็นพองๆโป่งๆอะไรเงี้ยค่ะใส่ออกมาแล้วเนี่ยก็จะน่ารักดีแล้วก็ได้ feel แบบเจ้าหญิงนิดๆอะไรอย่างนี้นะจ๊ะตัวต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเอ่อ bodysuit ลูกไม้นะคะสีดำก็เซ็กซี่มากคือจอร์จกะว่าตัวนี้เนี่ยจอร์จจะซื้อมาใส่คู่กับเอ่อกางเกงเอวสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไว้ไปออกงานหรือว่าแบบวันไหนที่มี feel แบบเอออยากจะเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็จริงๆราคาไม่แพงนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยสองร้อย โอเคต่อไปนะคะเราจะมาคั่นเสื้อผ้าก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจอจะมีเสื้อผ้าอีกเอ่อประมาณห้าชิ้นนะคะตอนนี้เรามาดูที่สิ่งนี้กันก่อนนะคะ ชาดา <laughs> ถ้าได้อีกแล้วอันนี้เป็นกระเป๋านะคะจะเป็นแบรนด์ชื่อว่า Emerge นะคะแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยซึ่งจอร์ได้รับการติดต่อจาก Instagram นะคะก็คือเขาบอกว่าเขาอยากจะส่งให้จอร์ใช้อะไรอย่างนี้จอร์ก็เลยโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจอร์จะทำคลิปให้เขาอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะ อ่าตื่นเต้นไหมให้ดูเบาๆข้างในนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ อ่าคือนางเป็นกระเป๋าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสไตล์มินิมอลนะคะสีที่จอเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีหลายสีมากเขาจะมีเอ่อมีดำมีสีกรมมีสีชมพูอ่อนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าจอรู้สึกว่าจอยังไม่มีกระเป๋าที่เป็นสีประมาณนี้จอก็เลยคิดว่าแบบเออสีนี้มันน่ารักดีแล้วก็จอคิดว่าเดี๋ยวจออาจจะแบบว่าสะพายไปทะเลอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะก็ลองดู detail กันใกล้ๆนะคะจอรู้สึกว่าเขาทำทรงออกมาได้แบบว่าเก๋ดีอ่ะมันจะเป็นเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากแบบรูปทรงเลขาคณิตอะไรอย่างนี้นะคะจอว่ามันเก๋ดีน่ารักดีแล้วก็ที่เห็นทรงแบบเนี้ยใบเล็กๆแบบนี้นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าช่วงเนี้ยเขากว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็สายเนี่ยก็จะเป็นหนังแบบนี้ นะจ๊ะใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าหนังวัวนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมี detail แบบเป็นแม่เหล็กนะคะตรงนี้มันก็จะสามารถแท็บแบบนี้ได้นะคะซึ่งเขาจะไม่มีซิปนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยเอ่อจะคิดว่าข้างในน่าจะเป็นหนังกลับนะคะหวังว่าทุกคนจะมองเห็นนะคะแล้วก็จะมีช่องซิปเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะเอาไว้ใส่ของสำคัญก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะจอร์จคิดว่าอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการแบบว่าสะพายแบบวันชิลๆหรือว่าแบบไปเที่ยวไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะจอร์จว่าก็คือสามารถใช้ได้ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวจอร์จจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะจะได้เข้าไปดูกันได้จ้ะโอเคจบจากกระเป๋าแล้วเรากลับมาที่เสื้อผ้ากันใหม่นะคะก็ร้านนี้เนี่ยเเขาชื่อว่า Shein นะคะจะเป็นแบบ เป็นเหมือนเว็บอะค่ะแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยจริงๆจอรู้สึกว่าแบบมันคล้ายๆ AliExpress เลยนะคะก่อนหน้านี้จอไม่เคยรู้จักเว็บนี้มาก่อนจนกระทั่งเขาติดต่อมานะคะก็เลยรู้จักนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็น อีกแล้วเสื้อเปิดไหล่ตัวนี้น่าจะเห็นจอใส่ออกงานกันไปแล้วเนาะน่ารักมากมันเป็นเสื้อที่แบบว่า คือใส่ออกมาแล้วรู้สึกแบบได้ถึงความแบ๊วความคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราจะชอบนะคะแล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันจะมีแบบตุ้มๆตรงเนี้ยเป็นแบบสีขาวๆนะคะก็ให้ความรู้สึกว่าแบบเออมี detail มีอะไรใส่ออกมาแล้วก็จะได้ feel แบบเออ feel ใสๆ feel แบ๊วๆน่ารักน่ารักนะคะตัวต่อไปเป็นเดรสนะคะสีขาวแบบนี้ก็จริงๆจะไม่ได้มีอะไรแต่ว่าความยาวเนี่ยจะเลยเข่าของจอสลงมานะคะ เอออันนี้ก็จะเป็นผ้าแบบ ผ้าธรรมดาผ้ายืดๆนะคะส่วนตัวแล้วจอยไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่าสั่งมาเนี่ยเป็นไซส์ S แต่ว่าพอใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันแน่นตัวเองไปนิดนึงรู้สึกว่าแบบฉันจะต้องกินข้าวไม่ได้แน่ๆถ้าเกิดว่าใส่ชุดนี้ออกไปข้างนอกจอยชอบตรงที่ว่าทรงของเขาเนี่ยมันเป็นทรงที่ดู basic นะคะแล้วก็แบบน่าจะใส่ได้แบบหลากหลายโอกาสอะไรอย่างนี้นะคะราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เหมือนกันนะคะก็ไม่ได้แพงมากและเรามาต่อกันที่ร้านสุดท้ายนะคะร้านนี้มีชื่อว่า Romwe นะคะก็เป็นเว็บเหมือนกันเขาก็ติดต่อมาเหมือนกันนะคะก็คือเสื้อตัวที่จอยเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ เป็นลายอีกแล้วเสื้อลายอีกแล้วแล้วก็เปิดไหล่คือแบบบอกแล้วว่าเป็นบ้าจริงๆนะคะก็จริงๆจอนเห็นตัวนี้ในรูปเนี่ยจอนรู้สึกว่าแบบมันสวยมันแบบดูดีดูแพงแต่ว่าพอมาดูของจริงแล้วเนี่ยคือดูเนื้อผ้าดิ เนื้อผ้าแบบว่ามัน มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่มันดูคล้ายๆแบบผ้าดิบนะคะส่วนตัวแล้วคิดว่านะแต่ว่ามันจอนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้ผ้าอะไรทำแต่พอใส่ออกมาแล้วเนี่ยก็โอเคนะถือว่าแบบดูดีได้อยู่นะคะตัวต่อไปนะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเดรสนี่ก็จะเป็นแบบสีเทาแล้วก็เป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็ความยาวเนี่ยคุมเข่าเหมือนกันพอๆกับเดรสสีขาวตัวเมื่อกี้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคล้ายๆสายเดี่ยวนะคะแล้วก็เปิดหลังเออก็จะดูเซ็กซี่ขึ้นมาอีกนิดนึงจริงๆตัวนี้นะคะจอตั้งใจไว้ว่าจะซื้อมาสะพายกับกระเป๋ากุชชี่ไดโอนิซุสนะคะแต่ว่าพอลองสะพายจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบเหมือนจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็โอเคได้อยู่แต่จอคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าใบอื่นที่แบบว่าสี plain ๆกว่านี้อย่างเช่นสีดำสีอะไรเงี้ยน่าจะเข้ากับตัวนี้มากกว่าชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคนเนื่องจากว่าพี่จอยจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมก็เลยได้สิ่งนี้มาค่ะ ชาดา ก็เป็นบิกินี่นะคะคือตัวนี้เนี่ยจะชอบตรงที่ว่า detail ช่วงล่างของเขามันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะ เอ๊ะมันใส่ยังไง <laughs> มันเป็นแบบนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยจอนเห็นฝรั่งเขาใส่กันเยอะมากเลยคือเวลาใส่เนี่ยเขาจะดึงแบบดึงขึ้นมาสูงๆนะคะเหมือนกับว่าแบบมันเป็นเอวสูงแล้วมันจะทำให้แบบ รูปร่างของเราเนี่ยดูแบบดูมีเชฟมีสะโพกมีเอวอะไรอย่างนี้นะคะจอนก็เลยเลือกตัวนี้มาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีส้มอีกนะคะสวยดีข้างบนก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ขออนุญาตไม่ใส่ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอนาจารนะคะลูกใครที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเนื่องจากว่าพี่จอยเนี่ยก็ยังไม่ได้ผ่างูโอเคค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่มาเห่อให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะแล้วก็ใครที่อยากดูพี่จอยใส่เสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋าพวกนี้นะคะก็สามารถติดตามกันได้ที่ Instagram Babejossy นะคะแล้วก็ Facebook Fanpage Jossy Berry Makeup Artist นะคะในนั้นเนี่ยก็จะมีแบบว่าการโพสต์รูปนั่นนู่นนี่สวยงามนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้อมูลสินค้าทั้งหมดที่มาเห่อวันนี้นะคะไว้ให้ตรงช่อง description box ข้างล่างนี้นะคะจะได้ตามเข้าไปดูกันได้นั่นเองนะคะวันนี้พี่จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย